นี่ครับถึงแล้วนะครับ วัดหลวงพ่อโสธรวรารามวรมหาวิหารนะครับ ด้านในนี่ นี่โหสวยมากนะครับ ถึงแล้วครับนี่ครับนะครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถถึงวัดนะครับโสธรววัดโสธรวราราม วรวิหารนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราสวยงามมากๆครับ นี่ เมื่อกี้เราเข้าที่นี่ป่ะ นี่ครับ ถึงวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ แล้วก็ใครมาวัดหลวงพ่อโสธรนะ ตรงข้ามวัด วัดก็จะมีของกินเยอะเลยของฝากนะครับ ที่ผมชอบที่สุดคือนะครับ น้ำตาลสด <laughs> นี่ครับ สวยมากสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันอ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ถึงแล้วนะครับ วัดโสธรวรมหาวิหารนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เดินทางนะครับ พาแม่มาไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับนะเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อโสธรก่อนนะครับอ่านะครับ เราก็มากราบหลวงพ่อโสธรวันนี้พาแม่มาที่วัดหลวงพ่อโสธรมากราบหลวงพ่อโสธรนะครับ ขอพรนะครับ หลังจากเดินทางไปวัดตะแบกนะครับ หล่อหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในวิหารกันนะครับ
นี่ทำไมไม่ต้องปิดเหรอ
นี่ไงปิดด้านในครับไปนี่นะครับ
ทำไมไม่ปิดตรงนี้อ่ะตั้งเยอะแยะ
นี่ไงองค์นู้นไงองค์กลางไงอ่าไปปิดองค์กลางเลยนะครับ ปิดองค์ใหญ่หลวงพ่อโสธรนะครับ
ตรงไหนล่ะ
องค์กลางเลยนะเราก็ไหว้เสร็จนะครับ ก็นำทองที่เราได้บูชาเมื่อกี้นะครับ มาปิดนะครับ พระหลวงพ่อโสธรแล้วก็พระพุทธรูปมากมายนะครับ ในวิหารนะครับ ของหลวงพ่อโสธรวรมหาวิหารนะครับ มานะฮะ
ลูกองค์สองดังๆเลย
นี่
มาถ่ายตอนผมอะ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับอ่าปิดได้เลย
ขออยู่ข้าง
ปิดยัง ปิดยัง โอเค
ถวายพระห่ม
เนี่ยปิดให้ครบเลยมา
พระพุทธรูปห่มถวายพระห่มสบายขอให้ลูก
เดี๋ยวเราไปดูวัตตู้วัตถุมงคลกันดีกว่านะครับ นี่ครับนะครับ ใครที่มาเที่ยวนะครับ หลังจากไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วนะครับนะครับ ด้านนี้นะครับ ข้างวิหารด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีนะครับ ให้บูชานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ หรือจะถวายสังฆทานก็เชิญด้านในได้เลยเดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นห้องนะนะครับ ดีมากเลยครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ด้านนี้จะเป็นนะครับจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ของวัดนะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า ขออนุญาตนะครับ อ๋อ อันนี้มีรูปภาพบูชาได้นะครับ สำหรับโปสเตอร์ แบบใส่กรอบก็มีนะนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรนะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ นะครับ มีวัตถุมงคลมากมายให้เลือกไปบูชาที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ มีพระหลวงพ่อโสธรนะครับ ประจำสีวันเกิดด้วยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเริ่มจากตู้แรกเลยเนาะ ลงหินนะครับ เป็นล็อกเก็ตลงหินนะครับ แล้วก็จะมีแบบตั้งหน้ารถนะครับ นี่มีสีหลายสีเลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็มีเข็มกลัดหลวงพ่อสวยมากครับ นะครับ เป็นเข็มกลัดหลวงพ่อโสธรนะครับ มีหลายแบบ นี่นะครับ แล้วก็มีพระกิ่งนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อโสธร โอ้โหสวยชอบชอบชอบ นะเพื่อนๆที่มาที่วัดนะครับ ไหว้พระเสร็จนะครับ ขอพรก็เชิญได้ที่ตู้วัตถุมงคลนะครับ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบนะครับ ขออนุญาตนะครับ
จ้ะ
นะครับ มี หลวงพ่อโสธรย้อนยุคนะครับ สองสี่หกศูนย์ โอ้โห นี่สวยมาก เหรียญนี้ถ้าเอาไปเลี่ยมทองนี่สวยเลยนะครับ แล้วก็มี เป็นเหรียญกลม นี่เหรียญกลมนะครับ มีเป็นชุบนะครับ ชุบเงินชุบทองชุบนาค แล้วก็มีเป็นเหรียญ ลงยาเล็ก มีหลายแบบ นะครับ เพื่อนๆมีหลายแบบ ลองดูได้เลยนะครับ ใครชอบแบบไหนนะครับ มาบูชาได้เลยครับ ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ตอนนี้เปิดให้เข้ามากราบแล้วนะครับ แล้วก็ วัตถุมงคลของวัดนี้ก็เปิดแล้วนะ อันนี้จะเป็น เหมือนคล้ายๆล็อกเก็ต แบบเล็กประจำวันเกิดนะครับ สำหรับเด็กๆผู้หญิงเนาะ แล้วก็มีเป็นพิมพ์หลวงพ่อโสธรเป็นเหมือนสมเด็จนะ เนื้อผง นี่ใครชอบเนื้อผงเชิญได้เลยครับ ที่วัดที่ตู้วัตถุมงคล อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ใกล้วิหาร ตรงนี้จะเรียกวิหารนะพี่นะไม่ใช่โบสถ์ครับ
ค่ะวิหาร
นี่นะครับ แล้วก็มีรูปภาพ นะครับ เป็นรูปภาพเหมือนสามไม่ใช่สามมิตินะ จะเป็นภาพเหมือนแบบ สีทองทองหน่อยแต่ผมมองไม่เห็นนะสวยนะครับ มีแบบภาพเปล่านะครับ แล้วก็ภาพใส่กรอบนะครับ นี่โอ้โหอันนี้สวยเลย อันนี้สวยเลยนะครับ แขวนหน้ารถ สาม เค นะครับ โอ้อันนี้สวยอ่ะ โอ้ใส่กล่องอย่างดีเลย สวยมาก นี่นะแบบบูชาแขวนหน้ารถ นะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสมเด็จ มีหลายพิมพ์นะ พิมพ์เหรียญอ่าเป็นพิมพ์อาร์ม พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ พิมพ์ กลมรี นะครับ อ่า เป็นพระผงปิดทองกรอบผ่าหวาย ครับเพื่อนๆชอบรุ่นไหนก็เลือกได้ที่วัดเลยนะครับ บูชาได้ที่วัตถุมงคลตู้ของวัดได้เลยอันนี้จะเป็นเหมือนย้อนยุคเนาะ เป็นพิมพ์เหรียญสองหน้านะครับนี่ เหรียญสองหน้าสวยมากนะครับ เป็นแหวนเนื้อทอง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเหรียญกลม นะครับ กรอบทองไมคอนสวยนะครับเป็นแบบครึ่งองค์ นะครับเป็นเหรียญเหมือนกับเหรียญกระสาบมีลงยาด้วย มีลงยาสีประจำวันเกิด ไม่มีสีแดงอะฮะ อันนี้สีแดงป่ะครับ อ๋อนี่ชมพูอ๋อ อ่ามีครบทุกสีนะฮะ ได้ที่วัดหลวงพ่อโสธรเลยนะครับแล้วก็มีเป็นแบบชุด นี่นะชุดอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำสองร้อยสี่สิบเก้าปีรุ่นรุ่นเก้า นะครับก็จะเป็นชุดกลมลายไทยใหญ่นะครับบูชาตามนี้เลย สวยมากครับสวยมากจริงๆอันนี้น่าจะเป็นชุบนะไม่ใช่เนื้อเงินนะครับเป็นชุบสามกษัตริย์แหละ ว้าวอันนี้สวยเลยครับ อันนี้จะเป็นเสมารุ่นห้านะครับขึ้นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำนะครับสองร้อยสี่สิบห้าปี นะครับ อันนี้สวย เป็นเหมือนเหรียญหล่อโบราณนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อโสธรนั่งเต็มองค์อยู่ นะครับเพื่อนๆก็มาดูได้ นี่นะครับแล้วก็มีพิมพ์เหมือนกับคล้ายๆหยดน้ำ หยดน้ำสวย นี่สวยมากเลยมีหลายเนื้อนะครับเชิญได้เลย แล้วก็มีเป็นแผ่นปั๊ม แผ่นปั๊มใหญ่หลวงพ่อโสธรนะครับแบบครึ่งซี่ก็มี อ่าบูชาโอ้นี้อันนี้อันนี้จะเป็น แผ่นปั๊มเล็กนะครับแล้วก็มีแบบแขวนรถมีหลายแบบ นี่มีหลายแบบ อันนี้จะเป็นแบบใส่กรอบนะครับมีใบพลูข้างล่างนะครับแต่ชอบแผ่นปั๊มสวย เป็นพระซีกนะครับแล้วก็พระแผ่นปั๊มสี่เหลี่ยม ว้าว อันนี้ถูกใจเลยครับแหวนอาร์มลงยา แหวนอาร์มเงินลงยานะครับ นี่มีสีประจำวันแน่ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อเงิน แหวนอาร์มเงินเลยนะครับ นี่ครับมีหลายรุ่นนะครับมีแบบเล็กแบบของผู้หญิงก็มีแหวนไข่ อ่ามีหลายสี นี่เป็นหัวแก้วนะครับแล้วก็มีเหรียญเงินลงถมแบบรุ่นเก่า นี่ให้บูชานะครับ สวยทั้งนั้นเลยฮะบอกเลยว่าถูกใจ ถูกใจหลายองค์นะครับชอบมากนะครับ มีหลากหลายให้เลือกนะครับของเด็กของผู้ใหญ่ของผู้หญิงมีหมด นี่ฮะ เหรียญเล็กเหรียญจิ๋วนะครับเพื่อนๆที่มาเที่ยววัดนะครับหลวงพ่อโสธรก็ มาดูวัตถุมงคลได้นี่แบบบูชาตั้งหน้ารถนะ นี่ฮะ สวยจริงสวยจริงนะครับโอ้โหที่วัดทำสวยมาก นะครับแบบ
เช่าธงค้าขาย
นี่นะครับแบบใหญ่แบบ
แล้วธงเกษตร
อันนี้สวยอันนี้เหมือนปิดทองแท้ อันนี้เหมือนปิดทองแท้นะครับอันนี้องค์เล็กมาหน่อย นี่
อ๋อ
โอเคนะครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนี่เหรียญปั๊ม มีพิมพ์พิมพ์แบบนี้
โอ้เดี๋ยวนี้ห้ามรับเงินนะ
นี่ นะครับอีกหลายรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆชอบก็ลองมาดูได้ที่ตู้หลวงพ่อโสธรนะที่วัดหลวงพ่อโสธร มีหลากหลายรุ่นเยอะมากๆเลยนะครับ นะครับลองมาดูครับอันนี้เป็นพิมพ์เหรียญปั๊มเงินปั๊มนะครับ ทองแดงพ่นทราย อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาสีประจำวัน อันนี้จะเป็นเหมือนรูปหล่อ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อโสธร มีหลายเนื้อนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นเนื้อเงินอันนี้สวยดี อันนี้จะเป็นเหรียญอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากน้ำสองร้อยห้าสิบปีรุ่นสิบปีหกสาม นี่นะครับสวย อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับ มีหลายแบบหลายหลายอย่างเลยนะฮะชอบรุ่นไหนนะครับก็เชิญได้ แล้วก็มีแบบพระบูชาปิดทองแท้เนาะสามนิ้ว นะครับแล้วก็อันนี้เป็นทองเหลืองปัดเงา อันนี้ที่บ้านมีแล้วแต่เป็นห้านิ้ว นะครับก็ข้างบน ดูข้างบนกัน โอ้โห องค์ใหญ่มาก ทองเหลืองขัดเงาสิบสองนิ้วโอ้โห ใหญ่สุดๆอันนี้ปิดทองแท้ นะสิบสองนิ้วอันนี้เก้านิ้วทองเหลือง พระพักสวยจริง อันนี้จะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วและด้านบนก็จะเป็นฐานแดงครับ เป็นฐานแดง อ่าข้างบนเป็นฐานแดง
เดี๋ยวแบงค์เราอยู่ไหน สองร้อยหกสิบ
มีหลากหลายรุ่น อันนี้จะเป็นพระหินสีห้านิ้วนะครับ ในขนาดห้านิ้ว อันนี้ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเป็นหินสี สีขาวสวยนะ เหมือนทำเป็นสีประจำวันนะครับอันนี้จะเป็นสีเหลือง ข้างบนก็จะมีสีเขียวนะน่าจะเป็นสีประจำวันแน่ๆเลยนะครับ เพราะมีหลายขีมีเขียวมีม่วงนะครับชมพู สีฟ้า นะครับสีฟ้า นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นขนาด ด้านล่างน่าจะเป็นขนาดเก้านิ้วหน้าตัก โอ้สีเขียวก็สวยนะเหมือนเขียวมรกตนะครับด้านบนจะห้านิ้ว นะครับนี่ขนาดเก้านิ้วจริงๆด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นหินสีออกจะเป็นแดงเนาะแดงแล้วก็สีขาว อ่านะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆมาก็มาเยี่ยมชมได้นะครับที่วัดเลย
นี่สวยดีนะไม่ไม่แพงเลย
เออ อ่ะเนี่ยครับประมาณนี้นะครับสำหรับตู้วัตถุมงคลของวัด โสธรนะครับเดี๋ยวเรา ไป ด้านในนะครับไปไหว้หลวงพ่ออีกทีหนึ่งนะครับไป นะครับก็ออกมายังมีจุดนะครับ วัตถุมงคล นี่รุ่นนี้ครับ รุ่นกรุแตก นี่พุทธาภิเษกครั้งคือยี่สิบเจ็ดตุลาหกสามปีที่แล้วนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกรุแตก นี่ให้บูชาด้วยนะครับที่วัดหลวงพ่อโสธรมีสิบพิมพ์องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ด้านใน ไปเยี่ยมชมกันดีกว่า อ๋อข้างในก็จะมีเป็นพระกุ สิบแบบให้เราบูชานะครับรุ่นกรุแตก สองห้าสี่สี่ แล้วก็ปลุกเสกเมื่อปีที่แล้วอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใครที่มาวัดนะอยากได้วัตถุมงคลรุ่นกรุแตกนะครับของวัดหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสี่สี่ก็เชิญได้ที่วัดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าไปมาถึงเวลาเราไปกราบกันดีกว่า ไปไหว้หลวงพ่อโสธรอีกทีหนึ่งนะครับก่อนกลับ นะครับคนมากราบไหว้มากมายนำดอกไม้มาไหว้เยอะเลยนะครับนี่นะครับบางคนก็เอาไข่มาแก้บน นะครับมากราบหลวงพ่อโสธรนะครับที่วัดนะครับที่วัดเปลี่ยนใหม่เยอะเลยนะฮะ ปรับปรุงนะครับให้พุทธศาสนิกชนนะครับ ประชาชนเข้ามากราบไหว้นะครับแบบ นะที่วัดสะอาดมากเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ นี่นะฮะหลวงพ่อโสธรนะครับก็ ที่วัดนะครับโอ้โหสุดยอดครับ
สวัสดีครับหลวงพี่
นี่ฮะ